แม่เป็นคนซั่วใจเย็น ยอดวิวค้างมาอาทิตย์นึงละ เพลงอะไรดีเร็วซูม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  สักเพลงครับสักเพลงครับมาสักเพลงหนึ่ง เอางี้ดีกว่า ผมจะนับ คอมเมนต์ที่ขึ้นมาตอนนี้ไปถึงผมจะนับถึง10ตามคอมเมนต์เข้าใจไหมแบบคอมเมนต์มันขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นมาก็1 2 3 4 5ผมจะนับถ้าลงที่10ก็เอาเพลงนั้นแหละ เอาเริ่มนับแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ลงเพลงเขาว่าเดี๋ยวลงเพลงแล้วเมื่อกี้ ไม่เต็มใจก็ต้องยอม โอเค สักเพลงแล้วกันนะครับก่อนนอนคืนนี้นะครับผมมา ทั้งที่บ่าวก็สู้ก็ทนแต่น้องหน้ามนไม่เห็นความดี พยายามเพื่อรักที่มีให้คนดีเธอได้พอใจ ทุกๆวันประคับประคองให้รักเรานี้คงอยู่เรื่อยไป ก็หวังเอาใจแลกใจอยากเก็บน้องไว้กับเป๋าให้นาน เมื่อมันหลุดจากปากน้องว่าสาวทนอยู่ไม่ไหว มันลำบากเกินไป ที่จะใช้ชีวิตจนจน เมื่อความรักไม่มีค่ากว่าเงินทอง แล้วน้องสาวขอร้อง รักน้องก็เข้าใจ ก็รู้ว่ารักมันใช้กินไม่ได้ พี่บ่าวต้องเสียใจ เจ็บแค่ไหน ไม่เต็มใจก็ต้องยอม เมื่อมันหลุดจากปากน้อง ว่าสาวทนอยู่ไม่ไหว มันลำบากเกินไป ที่จะใช้ชีวิตจนจน เมื่อความรักไม่มีค่ากว่าเงินทอง แล้วน้องสาวขอร้อง รักน้องก็เข้าใจ ก็รู้ว่ารักมันใช้กินไม่ได้ พี่บ่าวต้องเสียใจ เจ็บแค่ไหน เมื่อความรักไม่มีค่ากว่าเงินทอง แล้วน้องสาวขอร้อง รักน้องก็เข้าใจ ก็รู้ว่ารักมันใช้ กินไม่ได้ พี่บ่าวต้องเสียใจ เจ็บแค่ไหน ไม่เต็มใจก็ต้องยอม ฝากด้วยนะครับผมเพลงนี้เดี๋ยวลง cover ประมาณเดี๋ยวดูรอบก่อนผมปกติ ให้ทุกคน save ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะปล่อยเพลงตอนไหนบ้าง ตอนนี้ โอเคพรุ่งนี้สักประมาณเดี๋ยวผมโทรไปบอกเลยแล้วกัน พรุ่งนี้สักประมาณกี่โมงดี พรุ่งนี้สัก ทุกคนอยากฟังเพลงนี้ตอนไหนเอาง่ายๆผมให้ทุกคนเลยอะให้ทุกคนเลือกเลย เอาคอมเมนต์ที่มากที่สุดพรุ่งนี้ผมจะต้องปล่อยเพลงมันครบรอบ1 อาทิตย์พอดี ครบรอบปล่อยเพลง cover 1ปกติอะ cover ผมจะลงอาทิตย์ละ1เพลง อาทิตย์ละ1เพลง แล้วก็เพลงของตัวเองเนี่ย2 เดือนจะปล่อย1ครั้งนะครับผมให้ทุกคนฝากติดตามช่องแล้วก็เดี๋ยวเร็วนี้น้องฟลุ๊คจะดันน้องสาวของน้องฟลุ๊คขึ้นมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok IG Page Facebook นะครับฝากติดตามน้องสาวผมด้วย1คนนะครับเดี๋ยวผมจะดันน้องขึ้นมานะครับก็เป็นผลงานเพลงที่ผมได้ร้องให้ฟังเมื่อกี้นะครับผม ตอนนี้เอาคอมเมนต์ที่เยอะที่สุดนะครับผมมาตอนนี้ที่เยอะที่สุดตอนนี้9:09 นมาแรงมากนะครับ9:09 นมาแรงจริงๆ นะครับ เดี๋ยวผมได้โทรบอกคนเล่นใน TikTok เยอะมาก เพลงนี้คนเล่นใน TikTok เยอะมากตอนนั้นนะเดี๋ยวผมดูกันคนเล่นเยอะนะเพลงเนี้ย ไม่เต็มใจก็ต้องยอม คนเล่นอยู่ที่ประมาณ 10,000 15,000 ผมเป็นคนเล่นอยู่ 15,000 คนเล่นเยอะอยู่เพลงเนี้ย โอเค 9:09นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบอกให้ พี่ทีมงานปล่อยให้ สักครู่เดี๋ยวผมโทรบอกกัน
เหรอ
เออ กินข้าวแล้วนะ
เออ เออโชคดี
เออกินข้าวแล้ว
เออโอเคโชคดีเด้อ
เออ นี่ถูพื้นอยู่เนี่ย ทำแล้ว
เออ
เมื่อกี้
เออฝนตก
ฝนตกอยู่
อ๋อ
ที่แม่น้ำอ่ะนะเออใช่ใช่นั่นแหละ
เออ
เออใช่
มันยากนะ
เออ เออใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะเออ
เออ
นั่นแหละ
เออมันยากเออ
ชงแก๊ปเออที่เซเว่นป่ะ
อืม
อืม เออเออใช่ รู้เรื่องคุยกันรู้เรื่อง โอเคผมไปแล้วทุกคนผมมีภาพดีๆไหมทุกคนดูวันนี้เมื่อกี้ผมโทรหาลักกี้นะครับ ผมคิดถึงลักกี้มากเลยผมต้องกลับไปหามันแล้วนี่ดูมันคุยกับผมด้วยดูมันทำหน้าน่ารักมากเลยไอ้หมาบ้า นี่เป็นไงล่ะคุยกับป๊าป๊าดูหน้าผมทุกคนเห็นไหมเวลาผมคุยกับลักกี้ผมมีความสุขมากดูหน้าตาผม ดูไหมมันทำหน้ากวนตีนนะ เห็นไหม มันงอแงครับมันคิดถึงมันดีใจดูดิตอนที่ผมเรียกมันครั้งแรกอยู่ไหม ดีใจมาก ทำไมเวลาผมคุยกับลักกี้มีความสุขไหมเพราะเวลาผม ลักกี้มันอยู่กับผมตั้งแต่ผมอยู่ในค่าย เวลาผมท้อเวลาผมเหนื่อย ผมกลับมาผมก็กอดลักกี้ ทุกคนเห็นเคยเห็นคลิปนี้ไหมจริงๆนะลักกี้มันเป็นความสุขให้ผม วันที่ผมท้ออ่ะผมมีแต่ลักกี้ที่อยู่ข้างๆผมให้ดูอะไร ก่อนไปทำงานอ่ะ ดูวันนี้นะ ผมให้ดู ผมมีลักกี้มันหยอกได้ไงทุกคนไหมครับ แล้วมันอยู่กับผมอะมันอยู่แบบมันแบบมันทำให้ผมไม่เครียดอะ ได้ครับเดี๋ยวผมกลับไปหาลักกี้ละ ไม่มีใครรับเดี๋ยวผมแจ้งให้พรุ่งนี้พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับผม 9:09 นนะครับวันนี้ก็ต้องเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผม วันนี้ก็ ดึกแล้วนะครับวันนี้ไล่มา1 ชั่วโมงครึ่งแล้วมาผมขออนุญาตแคปหน้าจอสักนิดนึงก่อนลงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ2 ล้านวิวด้วยแล้วกัน นะครับขอบคุณ2 ล้านวิวนะครับสำหรับผลงานเพลงผมนะครับ1 เดือน2 ล้านวิวโอเคละได้แล้วแหละ เพลงแรกไม่ต้องหวังมากสำหรับช่องเล็กๆผมไม่ได้หวังมันเกินคาดมากๆนะ ผมหวังแค่1 ล้านตอนนี้มันมา2 ล้านอ่ะแล้วมันก็กำลังขึ้นเรื่อยๆภายในเวลา1 เดือนสำหรับช่องเล็กๆที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมา มันก็อาจจะเป็นหนึ่งสิ่งที่ ได้ติดตัวออกมานะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผลงานเพลงยิ่งเจ็บยิ่งจำนะครับ ตอนนี้ยิ่งเจ็บยิ่งจำ2 ล้านวิวแล้วนะครับเพลงใหม่ของผมที่ เป็นเพลงแรกที่ผมออกมาทำคนเดียวแล้วก็อะไรหลายๆอย่างคนเดียวนะครับเป็นก็สำเร็จแล้วแหละถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จแล้ว ก็ได้อยู่ก็โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากทุกคนด้วยตอนนี้2 ล้านวิวแล้ว แล้วก็จะมี พรุ่งนี้เพลง cover เพลงไม่เต็มใจก็ต้องยอมนะครับก็ ลงทางช่อง YouTube ฟลุ๊ค ฐิติกรเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้อย่าลืมนะครับน้องฟิวนะครับผมเดี๋ยวน้องฟลุ๊คเปิดตัวให้ทุกคนได้รู้จักกันแน่นอนนะครับสำหรับน้องสาวของฟลุ๊คนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะรู้จักแล้ว ใช่ มิกมาสเตอร์เสกสรรชื่อ ยังไงก็พรุ่งนี้นะครับ9